สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายโคตรฤทธิ์นะครับผมนะก็อยู่ในค่ายโคตรฤทธิ์เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> มาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมอันลงละครตลกนะครับผมนะทุน 3,000 เบ็ด50ไป 1,000 รอบเนี่ยไปครับผมยาวกันไปนะครับผมนะจังหวะนี้นะครับ ลงละครตลกเนาะครับเนาะ มันเป็นเกมตลกนะครับผมนะ เล่นย้ำไหนก็บ่ค่อยตลกกับมันเด้พี่น้องอีเหลียนะครับ เล่นย้ำไหนก็บ่ตลกกับมันนะครับผมนะพอเจ๊งนะ <laughs> มันน่ะตลกอยู่นะครับแต่เขาน่ะเวลาเขาเสียนะครับเขาบ่ตลกกับมันเด้นะครับผมนะ มีแต่หัวร้อนใส่แหละครับผมมีแต่ที่เอาค้อนแล้วดึกเอานะ เอาค้อนที่ดึกเอาอีหลีนี่แหละครับผมก็มันหัวร้อนขึ้นมานะครับผมนะ นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เนี่ยเริ่มไม่ตลกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เริ่มบ่ตลกแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอา หาขวามึงเอ้ย เอา เฮ้ย ไปครึ่งทางแล้วครับพี่น้องเอ้ยทุนเฮาแล้วครับเนาะหายอย่างรวดเร็วเลยนะครับเกินไปนะครับอย่างนี้ก็เกินไปนะครับ เอาแล้วไง เฮ้ย เฮ้ย เตะเกี่ยวกับบอกเขาเรียบร้อยเนาะครับเนาะอ่ะ ก็มีท่านผู้ชมบอกว่าให้เลือกทางไหนให้เลือกทางนั้นนะครับมาสายตลอดครับผม สายตลอดครับผม ก็โอเคถือว่าได้สวยงามปันแต่งเลยนะครับหมุน12 คูณ 5นะครับผมนะ เอาแต่ครับผมบางนี่ก็เตะเกี่ยวครับผม หวานเจี๊ยบไป 1,000 เนาะครับเนาะเอาพอได้ต่อลมหายใจนะครับ เอาคือเป็นแนวนี้บาทที่นี่เอา นี่แหละครับ โอ้ยตะเลิดห้าความเอ้ยตะเลิดครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เต็มเกี่ยงอีกครับผม บางนี้เท่าไหร่ครับผม 1,450 หวานเจี๊ยบครับผม ฮะ ได้กำไรแล้วครับผมตอนนี้เนาะครับเนาะ เอาบางนี้ก็เต็มเกี่ยงครับผมสกิดไม่ได้นะครับเกมนี้นะครับผมบอกเลยนะครับสกิดเป็นแตกครับผมจริงๆนะ สกิดไม่ได้เลยนะครับ สกิดอันนี้สกิดหน่อยพูดนะ <laughs> มันต้องถือไว้ครับพี่น้องเอ้ย โอเคจบที่ 3,800 นะครับก็ บ่ฮอด100 เท่าครับผม ก็ถือว่าเกลือนะครับผมนะบ่ถึง100 เท่านี่ถือว่าเกลือนะครับเกมที่เข้าโบนัสเนาะ มันต้อง100 กว่าเท่าขึ้นนะครับจริงๆนะเกมเข้าโบนัสอะครับ เอาล่ากันตัวครับพี่น้องเอ้ยยาวกันไปนะครับผมนะ เริ่มบทตลกกับมันแล้วนะครับผม <laughs> มันน่ะตลกอยู่นะครับผมนะ เอาไม่ได้เล่นโดนที่หลีนะครับเกมนี้ มันเป็นเกมตลกนะครับแต่ถ้าคนไหนมาเล่นแล้วเสียก็ไม่ตลกเหมือนกันนะครับผมนะผมบอกได้เลยนะครับบทตลกครับพี่น้องเอาไต่เอ็มเกี่ยงครับผม โบนัสรอบที่2มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยไม่ เขาบอกให้เรียกทางเก่าครับพี่น้องเอ้ยทางซ้ายก็ซ้ายตลอดเลยนะครับ8 สปินครับผม8 สปินคูณหาถือว่าได้มาได้ดีเลยนะครับผมนะ8 สปินคูณหาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เฮ้ย เอาบ่แตกครับผมโอ้ยอีหยังวะ เว้ยอีหยังเนาะบาทที่นี่เนาะคือเข็มปีซะเนาะ เฮ้ยบางนี่มีแตกก็เอ็มเกี่ยงครับผม บางนี่บางไงครับพี่น้องเอ้ยเอาหวานเจี๊ยบเลยครับผมอเมริกาเนาะครับเนาะ 8,000 ครับผมสวยงามปันแต่งเลยนะครับผมนะ จบ 8,900 ครับผมบางนี่นะครับ100 กว่าเท่านะครับใช้ได้ใช้ได้ครับผม ตอนนี้ก็แตกมา 13,000 แล้วเนาะครับเนาะล่าโบนัสอีกสักรอบละกันนะครับ เบียดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเข้าโบนัสรอบที่3นะครับ <coughs> ก็เกมนี้นะครับผมก็ดูว่ามันเข้าโบนัสไม่ยากนะครับ แต่ประเด็นนะครับเข้าไปแล้วมันต้องไปเรียกนะครับประเด็นมันต้องไปเรียกนะครับผมนะ เรียกได้ดีก็ดีไปนะครับเรียกได้ไม่ดี เรียกได้ไม่ดีก็เคยแตกมาแล้วนะครับจริงๆนะ เรียกได้ กากๆสุดเลยครับพี่น้องเอ้ยคูณ2นะครับ เรียกได้กากๆสุดเลยนะครับแต่แตกครับผม ก็มันแล้วแต่ดวงไผดวงมันหรอกครับพี่น้องอีหลีนะครับมันแล้วแต่ดวงครับผม โทษเกมมันก็บ่แม่นหรอกครับผมแล้วแต่ที่สุ่มได้อันไหนเนาะครับเนาะ <laughs> เอาตอนนี้ทุนเฮาหนาแล้วนะครับก็บ่ได้ย่านหยังนะครับผมแล้วก็เบียดไปเรื่อยๆนะครับผมนะเบียดไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็มีกำไรอยู่เนาะครับเนาะ โอ้ยเสียงแหบเสียงแหงไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เล่นนั้นมาเรื่อยๆนะครับผมนะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมขอพักก่อนละกันนะครับถ้าไม่งั้นก็ไปเจอกันช่วงเช้าๆอีกหนึ่งรอบละกันนะครับผมนะ ดึกๆอีกสักรอบนึงนะครับขอตัวพักกินข้าวอาบน้ำก่อนละกันนะครับ ขอนอนดูหนังโป๊นะโอ้โบแมน <laughs> ขอนอนดูหนังสักแป๊บนะครับผมนะแต่ก็จะเจอกันนั่นแหละครับผม เวลาเดิมนะครับประมาณตี 4ตี 5เหมือนเดิมนะครับผมนะประมาณนั้นเลยครับผม ตามสเต็ปนะครับ อ้ำคือเงียบจ่อยเท่าไหร่ครับผม โบนัสรอบที่3เงียบกิ๊บครับผม <coughs> เอา บ่มาเลยครับผมเริ่มไม่ตลกกับมันแล้วนะครับผมนะมันเป็นเกมตลกนะครับแต่ผมเริ่มจะไม่ตลกกับมันแล้วเนาะครับเนาะ อีหลีนะครับผมนะ น้องก็โดนหมาเถอะ ห้วย เอาได้อยู่เนาะครับเนาะ <coughs> เอาเต็มเยี่ยมครับผมหวานเจี๊ยบกับพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วนะครับรอบที่3นะครับมาใส่ตลอดครับผมเหมือนเดิม หมุนเท่าไหร่ หมุน12ครับผมสวย มาคูณ2บอลเนี่ยดอกครับพี่น้องเอ้ยนะครับเลือกได้กากๆอาจจะแตกหนักก็ได้นะครับผมนะผู้ใดสิไปหู้นะครับ มันเลี้ยวแต่ดวงเนาะครับเนาะ แต่ผมว่านี่เขาทั้งเกียร์มากกว่านะครับ <laughs> ค่อนข้างจะเกียร์มากกว่านะครับผมว่าเนี่ย ผมว่าแล้วเรียบร้อยเหลือ3สปินอย่างนี้ โอ้ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าได้320โอ้ เบ็ดคำสีบอกครับพี่น้องได้340เบ็ด50เนาะครับเนาะ บ่ฮอด10 <laughs> โอเคครับผมก็ไปต่อแล้วครับพี่น้องเอ้ยมา ผมขอตัวพักก่อนละกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปเจอกันช่วงดึกๆอีกทีนึงละกันนะครับมาช่วงเช้าๆเหมือนเดิมนะครับเนาะขอตัวพักก่อนละกันนะครับเสียงแหบหมดแล้วเนาะป้ายแยกย้ายครับผม